สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนนท์วันนี้นะคะ ทดลองหม้อใหม่อีกแล้วค่ะนี่ค่ะ มือลั่นค่ะ เอฟทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> จนต้องบอกกับตัวเองว่า พอแล้วนะ เดือนนี้ห้ามเอฟแล้วนะ อย่ามือลั่นเอฟของอีกแล้วนะ เอฟค่ะหม้อใหม่เขาบอกเป็นหม้อตุ๋น น่ารักน่ารักสีเหลืองเลยค่ะเนี่ย ร้อยแปดสิบเก้าบาท ก็เลยจัดการเมนูตุ๋นไก่ นะคะทำตุ๋นไก่เห็ดหอม แต่ดูเหมือนว่าน้ำมันจะ มันหม้อเล็กไปปะ ปิดฝาไม่ได้เลย เขามีฝาให้ด้วยนะ ปิดฝา ปิดฝาไปแล้วน้ำมันเดือดปุดปุดปุดมันก็จะมันจะปลิ้นออกมานะ ยังไม่ปิด เก็บไปก่อน เนี่ยค่ะ ก็โขลกพริกไทยกับกระเทียมใส่นะคะ แล้วก็รากผักชี นี่ต้องลอยน้ำเอาน้ำหน้าออก เป็นมันไก่ หอมมากๆเลย ทำกับข้าวให้พ่อหน่อยไปตอนเย็นด้วยค่ะ ตอนเย็นพ่อหน่อยเข้ากะก็ไม่ต้องแวะซื้อกับข้าวอะไรที่ไหน มีแครอท มีหัวไชเท้านะคะ มีเห็ดหอม แล้วก็มีน่องไก่ โอเค เครื่องปรุงก็ซอสรสดี เกลือ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาต้นหอมมาโรยหน้า ถ้าสุกก่อน ตอนนี้ก็ ลองดูซิหม้อใหม่ อันนี้เอาใส่ตามหลังนะคะ รอตุ๋นให้สุกทุกอย่างเสร็จแล้ว พอใกล้จะปิดไฟเราค่อยเอา ใส่ทีหลัง น้ำเริ่มเดือดละ ปิดไม่ได้ไง ปิดนิดเดียว ก็เอาผ้ากันรองไว้ เดี๋ยวน้ำมันไหลสดออกมาจะได้ ไม่เปื้อน ถ่ายตัวเอง ในตู้กระจก <laughs> เพราะเพราะว่าตู้เย็นเป็นกระจกค่ะ เอาไว้ส่องกระจกตอนเช้า จะมานี่ โอ้ย ส้ม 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 ส้มค่ะ ส้ม เดี๋ยวจะทำน้ำส้ม ลูกสวยๆ ลูกสวยๆ มีเส้นอยู่นี่ เดี๋ยวจะเอาให้น้องนนท์กินกับซุปไก่ ซุปไก่ เส้นราเมน ส้ม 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 อืม น้ำเดือดแล้วค่ะ
สีเหลืองในถุง
เห็นไหม เจอไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ ซองน่ะ
ซอง
ใช่ และเอามาเลยลูก
ไหน หอม
นี่สำเร็จรูป กินนิดเดียว เดี๋ยวแม่จะนับเฮ้อ <laughs> ฮะ เอากี่เส้น เดี๋ยวแม่จะนับ
หมดนั่นแหละ
แม่จะนับเฮ้อ
หนึ่งเส้นพอ
กินข้าวยังแมวดมเนี่ย
ไม่เอาหนึ่งเส้นพอ
เออห่างๆ เออห่างๆ
เนี่ยอันเส้นนี้ก็พอ
ถือนิ่งๆ
เอาเส้นนี้ก็พอเส้นเดียวอ่ะ
เส้นเดียว โอเค มา มา
เส้นเดียว เราเล่น
เอาเห็ดเข็มทองไหม
มันสำเร็จรูปเลยเหรอ อือฮึ มันสำเร็จรูปเลยเหรอไม่ต้องเอามานึ่งอะไรเลยเหรอ ทำไมมันเหลือเส้นเย็นๆจัง อุ้ยร้อนจริง
เอาหมวกลูกเอาหมวก
ไม่เอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกยังไม่พอ น้ำนิดเดียว เอา
โอเค
ก็ไก่
ไก่สักหนึ่งน่อง
กินกี่น่อง
ยังกับบุฟเฟ่อะ ขอไก่หนึ่งน่อง อย่าไก่ยังกับบุฟเฟ่
ไม่เอาต้นหอมใช่ไหม
อือฮึ
กระเทียมเจียวเอาไหม
อือ
ซุปเยอะๆ อืม
น่ากิน
ชิม ชิม ขาดไม่ได้เลยเนาะมือถือเนี่ยเนาะ ร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปปิดเตาก่อนน้องนนท์กินไปเลยนะลูก แม่ก็จะกินด้วยอะจ้า มันเป็นเส้นราเมน แม่ก็ต้องมีเห็ดหอม ปิดไฟมันก็ยังจะอุ่นร้อนๆอยู่นะคะ สวยมากสวยมากน่ารัก ไปค่ะ น้ำก็ก็ลูก เป็นไง อร่อยไหม หืมล้ำก็ ฝีมือแม่ล้ำก็ลูก ตอบ จะใส่หนึ่งเครื่องปรุงอย่างสักอย่าง จะทำแดงโซดาเหรอลูก เอาไหมล่ะ แล้วมันมีโซดาไหม ฮะ นนนี่ มันมีโซดาเปล่า แข็งหรือยังเหรอน้ำแข็งแม่ทำไว้เนี่ย เอ้ยกินข้าวค่ะกินข้าว ไม่ใช่กินข้าวหรอก ของเล่นของของว่าง น้ำแดงอร่อย ค่ะ เครื่องปรุงนิดหน่อยนะ ใส่พริกป่น พริกป่น กินกับข้าวสวยก็อร่อย เครื่องเดียวกับเห็ดหอมเลย อืม อร่อย พ่อทำอะไรอ่ะ ขนาดหนัก นอนบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวตอนเย็นไปทำงาน เขาชอบ กินกับข้าวสวยแหละแต่ว่าไม่ซื้อ เป็นราเมง ราเมง เส้นราเมง นูเดิล สำเร็จรูปหาง่าย ไวด้วย ไม่ต้องลวก แกะใส่น้ำร้อน ได้เลย น่อง เส้นอืดหมดกะลูก